เจ็ดสิ่งที่พ่อแม่ควรทำให้อยากให้ลูกหลานกตัญญู เคยไหม ที่เราเห็นข่าว ลูกทอดทิ้งพ่อแม่ให้อยู่ลำพัง เคยไหม ที่เรารู้จักใครบางคนที่ไม่กลับไปหาพ่อแม่เลย ตั้งแต่วันที่เขาออกจากบ้าน หรือบางทีมันอาจเกิดขึ้นใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด จนเราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมลูกบางคนถึงไม่กตัญญู ทั้งที่เราก็เลี้ยงเขามาด้วยความรักหมดทั้งหมดใจ ความจริงคือ ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้อนาคตเป็นแบบนั้น ไม่มีใครอยากให้วันที่แก่เฒ่า ต้องนั่งน้ำตาซึมอยู่คนเดียว โดยไม่มีลูกหลานอยู่ข้างๆ แต่สิ่งที่พ่อแม่หลายคนไม่รู้คือ ความกตัญญูมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตอนลูกโต และมันไม่ใช่สิ่งที่สั่งให้ทำได้ในชั่วข้ามคืน ความกตัญญูเป็นผลลัพธ์ของการเลี้ยงดูที่ค่อยๆสั่งสม เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราต้องปลูกตั้งแต่วันที่ลูกยังเดินต่อแตะ มันงอกงามจากสิ่งที่เขาเห็นทุกวัน ไม่ใช่แค่คำพูดที่ได้ยินเป็นครั้งคราว มันเติบโตจากความรัก ความเข้าใจ และแบบอย่างที่เขาได้สัมผัสด้วยหัวใจ ถ้าพ่อแม่เลือกจะเลี้ยงดูอย่างมีสติ ถ้าเรารู้ว่าจะปลูกหัวใจรู้คุณไว้ตรงจุดไหน ลูกหลานก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณด้วยตัวเขาเอง เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เด็กคนหนึ่งจะตอบแทนกลับมา ไม่ใช่เพราะเราบังคับเขาได้ แต่เพราะเขาอยากทำให้จากใจจริง และวันนี้เราจะพาไปดู เจ็ด สิ่งสำคัญที่พ่อแม่ควรทำตั้งแต่วันนี้ ถ้าอยากให้วันหนึ่ง ลูกหลานที่คุณเลี้ยงดูมาด้วยรัก กลับมากอดคุณแน่น ๆ และพูดว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ
หนึ่ง รักอย่างมีขอบเขต ไม่ตามใจจนเสียคน รักคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พ่อแม่มีให้ลูก แต่ความจริงที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ความรักที่มากเกินไปจนขาดขอบเขต อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายลูกโดยไม่ตั้งใจ และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยทำให้เลย หลายบ้านคิดว่าการทำให้ลูกมีทุกอย่างคือหน้าที่ของพ่อแม่ ลูกอยากได้ของเล่นก็ซื้อให้ อยากไปเที่ยวไหนก็พาไป ไม่ต้องล้างจาน ไม่ต้องกวาดบ้าน ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เรียนให้จบก็พอ แต่รู้ไหมว่า ลูกที่โตมาโดยไม่เคยลำบาก มักจะไม่รู้คุณ เพราะเขาไม่เคยรู้เลยว่า กว่าจะได้สิ่งหนึ่งมานั้นมันยากแค่ไหน กตัญญูเกิดขึ้นเมื่อหัวใจรู้คุณ และการรู้คุณจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเขาไม่เคยเหนื่อยหรือเสียสละเพื่อให้ได้บางสิ่งมาด้วยตัวเอง ดังนั้น แทนที่จะตามใจจนลูกไม่ต้องทำอะไรเลย ลองให้เขาได้มีส่วนร่วมกับความเหนื่อยเล็กๆ น้อยๆ ของชีวิต ให้เขาช่วยทำงานบ้าน เก็บของ ซักผ้า ล้างจาน ให้เขาออมเงินเองเพื่อซื้อของที่อยากได้ ให้เขารู้ว่า ทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อแม่หาไม่ได้มาง่ายๆ เพราะเมื่อเด็กเคยเหนื่อย เขาจะเข้าใจความเหนื่อยของเรา เมื่อเขาเคยรอ เขาจะรู้คุณค่าของสิ่งที่ได้ และเมื่อเขาเคยทำเอง เขาจะไม่มองว่าทุกสิ่งคือของฟรีที่ใครก็ให้ได้ สุดท้าย ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การให้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ แต่คือการสอนให้เขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้รับ เพราะคนที่เห็นคุณค่าจะไม่มีวันลืมบุญคุณ
สอง เป็นตัวอย่างให้เห็นมากกว่าคำสั่งสอน เด็กทุกคนเรียนรู้จากสิ่งที่เห็นมากกว่าสิ่งที่ได้ยินเสมอ พ่อแม่บางคนอาจพูดคำว่า ต้องกตัญญูนะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าพฤติกรรมของตัวเองกลับตรงข้าม คำพูดเหล่านั้นก็จะไม่มีความหมายในสายตาของลูกเลยแม้แต่น้อย เพราะสุดท้ายแล้ว เด็กจะไม่ได้ทำตามสิ่งที่เราสั่ง แต่จะทำตามสิ่งที่เราเป็น ลองคิดง่ายๆ หากลูกเห็นว่าเราพูดจาหยาบคายใส่พ่อแม่ของเราเอง เขาก็จะซึมซับว่านั่นคือสิ่งที่ทำได้ หากลูกเห็นว่าเราไม่เคยไปเยี่ยมตายาย ไม่เคยโทรหาท่าน ไม่เคยพูดถึงความเหน็ดเหนื่อยที่ท่านทำเพื่อลูกหลาน เขาก็จะเรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องตอบแทนเช่นกัน แม้เราจะสอนสักกี่พันครั้ง เขาก็จะไม่รู้สึกถึงคุณค่าของคำสอนนั้นเลย ในทางกลับกัน ถ้าลูกเห็นว่าเราก้มกราบพ่อแม่ด้วยความเคารพ เห็นว่าเราพูดกับท่านด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เห็นว่าเรายังแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งส่งให้พ่อแม่ทุกเดือน หรือเห็นว่าเรายังถือของไปเยี่ยมบ้านท่านเป็นประจำ ภาพเหล่านี้จะถูกบันทึกไว้ในใจของเด็กโดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว เด็กไม่ต้องการคำสอนที่ยาวเหยียด เขาต้องการแบบอย่างที่จับต้องได้ และแบบอย่างที่ดีที่สุดคือตัวเรานี่แหละ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ลูกหลานกตัญญู ก็จงแสดงความกตัญญูให้พวกเขาเห็นในทุกวัน เพราะเด็กจะเชื่อในสิ่งที่เห็นจากเราเสมอ เมื่อเขาเห็นว่าเรารัก เคารพ และไม่ลืมบุญคุณของผู้ให้กำเนิด เขาก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ทำแบบเดียวกันโดยธรรมชาติ สุดท้ายแล้ว ความกตัญญูไม่ใช่สิ่งที่สอนด้วยปาก แต่เป็นสิ่งที่ปลูกด้วยการกระทำ และแบบอย่างที่เราทำให้เห็นในวันนี้ จะกลายเป็นมาตรฐานของหัวใจลูกในวันข้างหน้า
สาม. สอนให้รู้คุณตั้งแต่เล็ก ความกตัญญูไม่ใช่สิ่งที่ปลูกได้ภายในวันเดียว และไม่ใช่เรื่องที่สอนกันตอนโตแล้วจะได้ผลในทันที แต่มันคือนิสัยที่ต้องค่อยๆสั่งสม ตั้งแต่วันที่ลูกยังไม่รู้จักคำว่าบุญคุณด้วยซ้ำ เด็กเล็กอาจยังไม่เข้าใจเหตุผลเชิงลึก แต่เขาสามารถรู้สึกได้จากสิ่งที่เราทำซ้ำๆ และความรู้สึกนั้นเองที่จะกลายเป็นรากฐานสำคัญของความกตัญญูในอนาคต การสอนให้รู้คุณไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หรือใช้คำพูดยากๆ เริ่มจากเรื่องง่ายๆ ในชีวิตประจำวันก็พอ เช่น สอนให้ลูกพูดขอบคุณทุกครั้งที่ได้รับความช่วยเหลือ สอนให้รู้จักไหว้หรือกล่าวคำขอบคุณก่อนกินข้าว เมื่อรู้ว่าพ่อแม่เหนื่อยจากการทำงาน ให้ลูกช่วยนวด หรือเอาน้ำมาให้ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเห็นคุณค่า ซึ่งสำคัญกว่าการท่องจำคำว่ากตัญญูเสียอีก อีกวิธีที่ทรงพลังคือ การอธิบายให้ลูกเข้าใจว่า สิ่งที่พ่อแม่ทำให้นั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา เช่น บอกเขาว่า แม่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน เพื่อให้หนูมีข้าวกินและได้ไปโรงเรียน หรือพ่อเหนื่อยแต่ก็เต็มใจ เพราะอยากให้หนูมีอนาคตที่ดี เด็กอาจยังไม่เข้าใจทุกคำ แต่ข้อความเหล่านี้จะค่อยๆฝังลงในใจ และเมื่อโตขึ้น เขาจะเชื่อมโยงได้เองว่า ทุกอย่างที่มีวันนี้มาจากความเสียสละของพ่อแม่ อย่ารอให้ลูกอายุ ยี่สิบ ปี แล้วค่อยมาสอนให้รู้คุณ เพราะตอนนั้นนิสัยหลายอย่างอาจฝังแน่นไปแล้ว จงเริ่มตั้งแต่วันที่เขายังเรียกคุณว่า พ่อหรือแม่ด้วยเสียงเล็กๆ เพราะยิ่งสอนเร็วเท่าไหร่ ความรู้คุณก็จะยิ่งหยั่งรากลึกมากเท่านั้น จำไว้ว่าเด็กที่รู้คุณตั้งแต่เล็ก จะไม่มีวันลืมคุณเมื่อโตขึ้น เพราะหัวใจของเขาได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักและการเสียสละนั้นมีค่ามากเพียงใด สี่. ใช้เวลาคุณภาพกับลูก ในยุคที่ชีวิตหมุนเร็ว พ่อแม่จำนวนมาก ทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการทำงาน เพราะคิดว่าหน้าที่ที่สำคัญที่สุด คือการหาเงินให้ลูกมีชีวิตที่ดี มีของกินของใช้ไม่ขาดมือ และได้เรียนในโรงเรียนที่ดีที่สุด แต่สิ่งที่พ่อแม่หลายคนลืมไปก็คือ สิ่งที่ลูกต้องการที่สุดไม่ใช่เงินทอง แต่คือเวลา และเวลาคือสิ่งเดียวที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน
เด็กที่เติบโตมากับของเล่นราคาแพง แต่ไม่มีใครนั่งเล่นด้วย เด็กที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ไม่มีใครจับมือเดินไปด้วยกัน เด็กที่มีทุกอย่างพร้อม แต่ไม่มีใครฟังเวลาร้องไห้ คือเด็กที่โตขึ้นมาพร้อมความว่างเปล่าในใจ และความว่างเปล่านั้นเองที่ทำให้เขาไม่ผูกพัน และไม่รู้จักคุณค่าของความรักที่ได้รับ การใช้เวลาคุณภาพกับลูก ไม่ได้หมายถึงต้องใช้เวลาทั้งวัน เพียงไม่กี่นาทีที่คุณตั้งใจอยู่กับเขาจริง ๆ ก็มีค่ามากกว่าเงินจำนวนมากที่คุณส่งให้แต่ไม่เคยอยู่ใกล้เลย ลองใช้เวลาช่วงเย็นพูดคุยกับลูกเกี่ยวกับเรื่องที่เขาสนใจ เล่นเกมด้วยกัน อ่านหนังสือให้ฟังก่อนนอน หรือแม้แต่ถามเขาว่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง ด้วยความใส่ใจจริง ๆ สิ่งเหล่านี้จะสร้างสายใยทางใจที่แข็งแรงกว่าของขวัญใด ๆ ความกตัญญูไม่ได้เติบโตจากความหรูหรา แต่มันงอกงามจากความผูกพัน เมื่อเด็กได้รู้สึกว่าพ่อแม่อยู่เคียงข้างเสมอ เขาจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ และเมื่อถึงวันที่เขามีโอกาสตอบแทน เขาจะทำด้วยความเต็มใจ เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ได้ให้เพียงสิ่งของ แต่ให้หัวใจของคุณแก่เขามาตลอด อย่ารอให้วันที่คุณมีเวลา แล้วลูกไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เพราะเวลาที่ใช้ด้วยกันวันนี้ จะกลายเป็นความทรงจำที่มีค่า ซึ่งเป็นรากฐานของความรักและความกตัญญูในอนาคต
ห้า ให้ลูกเรียนรู้ความรับผิดชอบตั้งแต่เด็ก อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ควรทำหากอยากให้ลูกเติบโตมาเป็นคนที่รู้คุณและกตัญญู คือ สอนให้เขารับผิดชอบตั้งแต่ยังเล็ก เพราะคนที่ไม่เคยรับผิดชอบชีวิตตัวเอง มักจะไม่เห็นค่าของสิ่งที่คนอื่นทำให้ และสุดท้ายก็มักคิดว่าทุกอย่างคือ หน้าที่ของคนอื่นที่ต้องทำให้เขาเสมอ เด็กที่เติบโตมาโดยมีพ่อแม่คอยแก้ปัญหาให้ทุกเรื่อง คอยตามเก็บทุกความผิด คอยทำทุกอย่างแทนตั้งแต่เรื่องเล็กจนถึงเรื่องใหญ่ มักจะกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักคุณค่า และไม่เห็นความเหน็ดเหนื่อยของผู้อื่น เพราะเขาไม่เคยต้องพยายาม ไม่เคยต้องอดทน และไม่เคยรู้เลยว่า กว่าจะทำอะไรสำเร็จมันต้องใช้แรงเท่าไหร่ เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน เช่น ให้ลูกช่วยจัดที่นอนของตัวเอง ช่วยเก็บของเล่น ช่วยล้างจานหลังอาหาร หรือรับผิดชอบดูแลสัตว์เลี้ยงประจำบ้าน สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต้องมีความพยายามและความรับผิดชอบอยู่เบื้องหลัง เมื่อโตขึ้นก็สามารถเพิ่มภาระให้เหมาะสมกับวัย เช่น ให้จัดการเงินค่าขนมเอง ฝึกวางแผนการใช้เงิน ให้รับผิดชอบงานกลุ่มที่โรงเรียน หรือช่วยพ่อแม่ทำงานเล็กๆ น้อยๆ ที่บ้าน ทั้งหมดนี้จะค่อยๆ สร้างความเข้าใจในใจเด็กว่า ไม่มีอะไรได้มาโดยไม่ต้องลงมือทำ และเมื่อเขาเคยเหนื่อยกับเรื่องเล็กๆ ด้วยตัวเอง เขาก็จะเริ่มเข้าใจว่า พ่อแม่ต้องเหนื่อยขนาดไหน เพื่อให้เขามีวันนี้ ความเข้าใจนี้เองจะเป็นพื้นฐานของความกตัญญู เพราะเขาจะไม่คิดว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำให้คือหน้าที่ แต่คือความเสียสละ จงจำไว้ว่า เด็กที่เคยรับผิดชอบตั้งแต่เล็ก จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง และรู้จักขอบคุณคนที่เคยอยู่เคียงข้างเสมอ
หก เล่าเรื่องอดีตให้ลูกฟังบ่อยๆ อีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังในการปลูกฝังความกตัญญูให้หยั่งรากลึกในใจลูก คือการเล่าเรื่องอดีตให้เขาได้ฟังอยู่เสมอ เพราะคนเราจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีได้ ก็ต่อเมื่อรู้ว่ากว่าจะได้มันมาต้องผ่านอะไรมาบ้าง และไม่มีใครถ่ายทอดเรื่องนั้นได้ดีเท่ากับพ่อแม่เอง หลายครอบครัวเลือกที่จะไม่พูดถึงความยากลำบากในอดีต เพราะไม่อยากให้ลูกต้องรู้สึกสงสารหรือกดดัน แต่ความจริงแล้วการเล่าเรื่องไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อทำให้ลูกรู้สึกผิด ทว่าเพื่อให้เขาเข้าใจและเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในวันนี้ต่างหาก เล่าให้เขาฟังว่าพ่อแม่เคยต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างไปทำงาน เพื่อให้มีเงินส่งเขาเรียน เล่าให้เขารู้ว่าเราเคยเดินเท้าไปโรงเรียนเพราะไม่มีรถ หรือเคยอดซื้อของที่อยากได้เพื่อเก็บเงินไว้ให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่า เล่าให้เขาเห็นภาพว่าแต่ละก้าวของชีวิตต้องผ่านความเหนื่อย ความลำบาก และความเสียสละมากแค่ไหน เมื่อเด็กได้ยินเรื่องเหล่านี้ซ้ำๆ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่เพียงความเข้าใจ แต่คือความรู้สึก เขาจะเริ่มมองเห็นว่าความรักของพ่อแม่ไม่ได้อยู่ที่ของขวัญราคาแพง แต่ซ่อนอยู่ในหยาดเหงื่อทุกหยดที่ทุ่มเทเพื่อลูก เขาจะรู้ว่าเบื้องหลังความสะดวกสบายที่เขามีทุกวันนี้ มาจากคนสองคนที่พร้อมจะเหนื่อยแทนเขาเสมอ และเมื่อเขาเข้าใจตรงนี้ ความกตัญญูจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ เพราะหัวใจที่รู้คุณจะไม่มีวันลืมคุณค่า ดังนั้นอย่าคิดว่าเรื่องราวในอดีตไม่มีค่า เพราะทุกเรื่องที่คุณเคยผ่านมา คือบทเรียนชีวิตที่ลูกไม่มีวันหาได้ในหนังสือ และเรื่องเล่าเล็กๆ เหล่านี้แหละ จะเป็นแรงบันดาลใจให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณในวันที่เติบโตขึ้น
เจ็ด ให้ความรักแบบมีวินัย ความรักคือรากฐานสำคัญของทุกความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่ถ้ารักโดยไม่มีขอบเขต ความรักนั้นอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายลูกโดยไม่ตั้งใจ พ่อแม่บางคนกลัวว่าถ้าดุลูกแล้วเขาจะไม่รัก กลัวว่าถ้าไม่ตามใจจะทำให้ลูกเสียใจ จึงเลือกที่จะให้ทุกอย่าง แม้กระทั่งในสิ่งที่ไม่ควรให้ แต่ความจริงคือ ความรักที่ไม่มีวินัยจะไม่ก่อให้เกิดความเคารพ และหากไม่มีความเคารพ ก็ยากที่จะเกิดความกตัญญู เด็กที่ได้รับทุกสิ่งโดยไม่ต้องพยายาม มักจะเชื่อว่านั่นคือสิทธิ์ที่เขาควรได้รับ ไม่ใช่ของขวัญจากความเสียสละของใคร เขาจะไม่เห็นคุณค่า ไม่รู้จักคำว่าขอบคุณ และอาจคิดว่าพ่อแม่ต้องทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ เพราะไม่มีขอบเขตมาบอกว่าสิ่งไหนควร หรือสิ่งไหนไม่ควร ในทางกลับกัน ความรักที่มีวินัย คือความรักที่กล้าจะดุเมื่อเขาทำผิด กล้าจะปฏิเสธเมื่อสิ่งนั้นไม่สมเหตุผล และกล้าให้เขารับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเอง เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำร้ายลูก แต่กลับสร้างภูมิคุ้มกัน ให้เขาเข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อเด็กเข้าใจว่า พ่อแม่ไม่ได้ตามใจ เพราะไม่รัก แต่เพราะอยากให้เขาเป็นคนดี เขาจะเริ่มเคารพในสิ่งที่พ่อแม่สอน และเมื่อมีความเคารพ เขาก็จะมีความซาบซึ้งและความรู้คุณอยู่ในใจเสมอ สุดท้าย ความรักที่ดีที่สุด ไม่ใช่ความรักที่ให้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ แต่คือความรักที่เติบโตเขาให้เป็นคนดี แม้บางครั้งจะต้องเข้มงวด หรือทำให้เขาไม่พอใจก็ตาม เพราะสิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้เขาเข้าใจว่า พ่อแม่ไม่ได้ทำเพราะหน้าที่ แต่ทำเพราะรัก และเมื่อเข้าใจเช่นนั้น เขาจะไม่มีวันลืมบุญคุณ
สุดท้ายแล้ว ความกตัญญูไม่ใช่สิ่งที่เราจะสั่งให้เกิดขึ้นได้ภายในวันเดียว และไม่ใช่สิ่งที่จะงอกงามขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเมื่อเวลาผ่านไป มันคือผลลัพธ์ของการเลี้ยงดูที่ค่อยๆสั่งสมทีละน้อย ตั้งแต่วันแรกที่ลูกลืมตาดูโลก จนถึงวันที่เขาก้าวออกไปใช้ชีวิตของตัวเองในโลกกว้าง เราไม่สามารถบังคับให้ลูกมากราบเท้า หรือดูแลเราในยามแก่ได้ แต่เราสามารถปลูกหัวใจที่อยากทำสิ่งนั้นขึ้นมาเองได้ เราไม่สามารถเรียกร้องความรัก ความเคารพ หรือความซาบซึ้งจากลูกด้วยคำพูดได้ แต่เราสามารถเป็นเหตุให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ จงจำไว้ว่า ลูกคือกระจกเงาที่สะท้อนสิ่งที่เราเป็น ถ้าเราเคยให้ความรัก เขาจะตอบแทนด้วยความรัก ถ้าเราเคยแสดงความเคารพ เขาจะตอบแทนด้วยความเคารพ และถ้าเราเคยเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาก็จะอยากตอบแทนโดยไม่ต้องถูกขอ ในวันที่เรายังแข็งแรง ยังพูดได้ ยังเดินได้ คือเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกเมล็ดพันธุ์ของความกตัญญู อย่ารอจนวันที่มือเราสั่น เดินไม่ไหว แล้วเพิ่งคิดจะสอน เพราะตอนนั้นอาจสายเกินไป
และเมื่อถึงวันที่เขาเติบโตเต็มที่ วันที่เราแก่เฒ่าลงและต้องการเพียงคนที่ไม่ลืมเรา สิ่งที่จะกลับมาหาเรา ไม่ใช่เพียงคำว่า พ่อแม่ แต่คืออ้อมกอดอุ่นๆ น้ำตาแห่งความซาบซึ้ง และคำพูดสั้นๆที่มีค่าที่สุดในชีวิตว่า ขอบคุณนะ ที่เคยรัก ที่เคยสอน และที่ไม่เคยหยุดอยู่ข้างๆกันเลย เพราะความกตัญญูไม่ใช่สิ่งที่ต้องร้องขอ แต่เป็นของขวัญที่ลูกจะยินดีมอบให้เอง หากเราได้ปลูกมันไว้ตั้งแต่วันนี้